มาตามสัญญากันนะคะ ตอนนี้
ดีงามมากขอบคุณค่ะ
หมูน้อยของเรา เอ้ยหมีน้อยของเราได้พามา กิน อันนี้คือผักลวกเหรอ
ขอบคุณครับ
นี่คือร้านที่ดีที่สุดใน โลกแล้ว
ในโลกล่า
นี่ซุปกระดูกหมา
เดี๋ยวนี่
กระดูกไก่นะคะ อร่อยมาก
คือคิมมี่พาเรามากินซุปกระดูกไก่อย่างเดียวแล้วกลับบ้านได้
นี่แหละ
หนูได้แล้วค่ะ
บรรยากาศดี
วันนี้น้ำจิ้มน้องมี
ค่ะ ขอจานแบ่งด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก
ไม่ร้อน เอาน้ำไว้ข้างๆวะน้ำเปล่าให้นางเลยค่ะ
นี่คือถ้าแดดจ้าๆนี่กินไม่ไหวนะ
มนุษย์ไม่กินข้าว
เอาคนละอันเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ นี่ไก่อบนะคะ
ไก่และหมูปะ
อันนี้หมูนะคะ
หมู
ก็ดี
อันนั้นหมูด้วยเหรอ มีหมูด้วยค่ะนี่ก็หมู
หมู แม่หนูไม่ได้ตักข้าวเปล่าให้น้องนะ
จานคนละใบเลยลูก
เอาข้าวเปล่าด้วยไหมคะ ข้าวเปล่าค่ะสองที่
เอาข้าวเปล่าค่ะสองถ้วยแบ่งกัน
นี่กินอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
นามีสอน
เอาอะ
ไปไก่
ไก่ กินเข้าไปกินเข้าไปไก่ดี ไก่ดีแต่ล่าง
ได้ข่าวว่าเพิ่งเล่นก๊อตบอกอุยตาย
ฮะ
พี่ก๊อตบอกว่าได้ข่าวว่าเพิ่งเล่น
กินไก่กับผักค่ะคุณก๊อตคะ
กินไก่กับผักค่ะคุณน้องเขากินไข่ไก่กับผัก
คุณ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ก๊อต
โนแสนราชสี
แสนพี่แสนพี่แสน
มาแล้วค่ะ
โทษนะคะ เอาลูกข้าวแบ่งกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลองให้นะต้องราดมาหน่อย
เนี่ยราดให้หมดเลย ทุกอย่าง
อย่างละอันนะเหรอ
ราดให้หมดก่อน
หรอ
เฮ้ยชิมก่อนเป้า หรือราดคือผสมกันเลยเหรอ
ก็นางบอกให้ผสมก็ลอง
เนี่ยไอ้กินอย่างนี้เลย กินอย่างนี้เลย
คลุกอย่างนั้นเลย
คลุกคลุกคลุกรวมกัน อ้าว
ไม่อยากกินเลยได้ค่ะใช่ไหม
โอ้ยซุปมันร้อนมากเลยอ่ะขอไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อร่อย
ตอนเช้าอยู่กินแค่กล้วยมาเหรอวะ
กินแค่กล้วยหนึ่งลูก
แล้วอยู่เล่นหน่อยด้วยเก่งว่ะ
กินกาแฟกับกล้วยอ่ะ
<laughs> น้องคิมใจเย็นค่ะ <laughs> ไม่ค่อยกินนะคะสำลักนี่โรงพยาบาลอยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะคะ Is it good?
โอเค ปักหมุดปักหมุด
จริงเหรอ ราดหมดเลยใช่ปะ ไอ้ราดไม่ถึงอ่ะ
เมื่อกี้แอร์ก็ลามหมดเลย
ราดให้หน่อย โอ้โห
ให้กินรวมกันก่อนแล้วชอบแบบไหนก็ค่อยแยกเอา
กูจะแยกไม่ออกแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> ไอติม
ดีอ่ะ
พิมพัฒน์หนีคุณ รูเมส
นี่คือได้กินตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ใช่และอีกอันหนึ่งของวอลส์อะเดอเดอเดอ
สมัยไม้ฟรีฮะ
ฮะ
ทันไหมพี่ไม้ฟรีอ่ะเนสเล่อ่ะ
ไม้ฟรีคืออะไรอ๋อ
ไปแลกอ่ะ
ทานข้าวกันค่ะ
อร่อยจริง
เอาไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้
ชีวิต
นี่นะคะ
อ่าน
ดีอ่ะ
กินข้าวอย่างนี้นะคะ ถูกและดี
อร่อยมาก
ส้มป่ะ
คือดีอ่ะ
ส้มอยู่ ปักหมุดปักหมุด
โอเคนะเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเผ็ดอ่ะ
พาฝรั่งมากิน
อันเนี้ยเผ็ด
โอ้โห ข้าวคนไทย
ใส่สองอัน
ปิโป้คือ
พาฝรั่งมากินอาหารไซบวอล์ก ป้าเจ้าของร้านนะคะ ป้า
โปรโมทร้านเลยไหม เรียกชื่อถนนสิ
ไม่รู้อยู่ไหน
อ่ะจากวิภาวดีนะคะเลี้ยวเข้ามาตรงหอการค้า
ร้านเจนิด
เจอสามแยกอันแรก เลี้ยวขวามา
เจนิด
ข้าวไก่อบ
ข้าวไก่อบนี
เจ๊
่
นิด
เจนิด
พูดผิดเหรอ เจ๊อะไรวะแกพูดอะไรกี้พูดอะไรเจ๊นิด
เจนิด ไอไม่ใช่คนจีน
เป็นภาษาเยอรมัน
สายเยอรมันก็มา
ข้าวไก่อบ
ข้าวไก่อบ
ข้าวไก่ออก
อ๋อนางปักหมุดแล้ว
ปักไว้ในฟิตเปียะ
ปิด
เข้าไปดูในนี้นะคะของ
กรุ๊ปฟิตเปียะ อุ้ยน่าเหี้ย
Facebook หรือว่าอะไร
หน้าแต่ละคน
ไม่ควรทำแบบนี้ไหม
Facebook หรือว่าอะไรปักหมุดอ่ะ
อ๋อ เปล่าๆลงไว้ในกรุ๊ป
เพราะฉะนั้นยูต้องลงรูปแล้วยูก็แชร์ location ที่นี้ไป
อ่าใช่ใช่
เจอ
นี่เป็นผักนะคะ กะหล่ำอันนี้คืออะไรกะหล่ำ
กะหล่ำปีลวก
อันนี้คือ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีกับ
คือดีอ่ะ
ข้าวไก่อบแล้วก็มีน้ำจิ้มสามรส
เนียมจิ้ม
ผักคือดีอ่ะ
ดีอ่ะ
ถ่ายไก่
เฮ้ยหมูเป็นไงบ้างอ่ะ
อ้วนอะไรคะกินผักกับไก่
แต่ถ่ายอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่รู้ว่ามันแบบอร่อย
ใครมาท้าเขาว่าเด็ก
ถ้ากินผักกับไก่อ้วนก็ ให้ถีบเลย
จีบใครคะ
พูดเองนะ
จีบพี่โบ
ให้ถีบพี่โบ
ให้เดี๋ยว
จีบเทรนเนอร์
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะตอนนี้เผ็ดมาก
ถ่ายรูป
ใช่
นี้ จะได้ปักหมดอ่ะ
โอเค
โอเค see you.
บ๊ายบาย